เราก็ใช้น้ำหมักสูตรดังกล่าวที่เราขยายแล้วนี้ ใช้จำนวน ห้าสิบ ซีซี ผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตร นะครับสำหรับการใช้ครั้งแรก เพื่อที่จะทำให้พืชรู้จักและก็เคยชินกับน้ำหมักดังกล่าว หลังจากที่ใบไม่หงิกใบไม่งอใบไม่ไหม้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครั้งที่สองท่านก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นครั้งละ ห้าสิบ ซีซี เช่นเดียวกัน ก็หมายความว่าในครั้งที่สองท่านสามารถที่จะเติมน้ำหมักชีวภาพเหล่านี้ หนึ่งร้อย ซีซี แล้วเติมน้ำให้ครบ ยี่สิบ ลิตร นะครับ มันก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตไม่เป็นโรค ไม่มีแมลงมารบกวน หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเพิ่ม ไปอีก ห้าสิบ ซีซี ก็ จาก หนึ่งร้อย ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ และสูงสุดก็ให้หยุดที่ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะเราก็สามารถที่จะนำไปใช้กับพืชผัก และก็ไม้ผลอื่นๆได้เช่นเดียวกัน ก็จะทำให้ใบเหล่านั้นไม่ไหม้ ถ้าหากว่าใบไหม้แล้ว ใบร่วงแล้วทุกอย่างก็คือจบกัน เพราะฉะนั้นใช้ตามอัตราส่วนที่แนะนำนะครับ